เป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นมากี่ปีครับ
ก็สามสิบกว่าปีครับ
สามสิบกว่าปี
ใช่ครับ
แล้วเชฟเริ่มเป็นเจ้าของร้านอาหารตั้งแต่เมื่อไหร่
ย้อนกลับไป สิบสี่ ปีที่แล้ว ก็ไปลวกก๋วยเตี๋ยวขายนี่แหละครับ เปิดก๋วยเตี๋ยวคิดว่าตอนนั้นก็ชามหนึ่งยี่ห้าสามสิบพิเศษสามสิบ
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
และนี่เราก็อยู่กับอาหารฝีมือเชฟกระทะเหล็กแห่งประเทศไทย มันคือบุฟเฟ่ราคา หกพัน บาท ของที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดตรงหน้าอันนี้นะ รวมมูลค่าจริงนะ สามหมื่นสองพันสามสิบ บาท แค่นั้นแค่ อี พี นี้ตามคำเรียกร้อง และนี่คือเชฟกระทะเหล็กอีกท่านหนึ่งที่ทุกคนอยากดูมากที่สุด หลังจากเราไปเจอเชฟป้อม เชฟกระทะเหล็กอาหารจีน เชฟเอียน เชฟกระทะเหล็กนานาชาติ ไปจนถึงเชฟออฟ เชฟกระทะเหล็ก คนล่าสุด The Next Iron Chef แล้วก็ตามมาด้วย top chef หลายๆคนมากมาย และในวันนี้เป็นคิวของเชฟที่ทุกคนถามหากันมามากที่สุด และรอคอยอยากจะดูว่าเชฟบุญธรรมภาคโพ เชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นเขาทำอาหารที่ร้านเป็นยังไงเลยเป็นที่มาของการมา honmono Sushi ร้านอาหารญี่ปุ่นของเชฟกระทะเหล็กเชฟบุญธรรม และนี่คือเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยเชฟบุญธรรมสวัสดีครับ ในฐานะที่เป็นกรรมการกระทะเหล็กมาก็เรียกได้ว่าสิบปีเชฟบุญธรรมเป็นหนึ่งในเชฟที่ผมได้เป็นกรรมการเยอะที่สุดเพราะว่าผมเคยเป็นกรรมการประจำอาหารญี่ปุ่นอยู่เชฟบุญธรรมเนี่ยตัวจริงในรายการเรียกได้ว่าหาตัวจับยากนะผมเป็นกรรมการเชฟบุญธรรมแพ้น้อยมากเลยนะ
ครับแต่ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าข้างกันใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ไม่ไม่เข้าข้าง เราแบบช่วยไม่ได้กรรมการก็คือกรรมการเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวหลังพี่หนุ่มเขาไม่ให้ไปเป็นกรรมการ
ครับ
<laughs> เราสัมภาษณ์กันดีกว่าเผื่อใครยังไม่รู้ประวัติของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยเชฟบุญธรรมเป็นเชฟกระทะเหล็กมากี่ปีแล้วครับ
อยู่ในรายการมา แปดเก้า ปีแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
แล้วเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นมากี่ปีครับ
ก็สามสิบกว่าปีครับ
สามสิบกว่าปี
ใช่ครับ
เราเริ่มยังไงจับพลัดจับผลูไงเราเป็นเราเป็นเชฟตั้งแต่แรกเลยเด็กๆหรือเราเป็นอย่างอื่นมาก่อน
ครั้งแรกมามาทำงานที่ร้านอาหารญี่ปุ่นมาล้างจานแล้วก็ค่อยฝึกตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆครับ
แล้วเราฝึกขึ้นมาใครเป็นครูคนแรกในร้านอาหารญี่ปุ่นเราที่สอน
ก็ถ้าอาจารย์ญี่ปุ่นนะครับ ก็ชื่อยามาดะซังนะครับคน
คนญี่ปุ่นเลย
คนคนญี่ปุ่นใช่ครับ
ร้านไหนครับวันนั้นบอกได้ไหม
ร้านซัมเซนอินครับ
ยังมีไหมครับวันนี้
อ๋อวันนี้ไม่มีแล้วครับ
แล้วเชฟเริ่มเป็นเจ้าของร้านอาหารตั้งแต่เมื่อไหร่
ย้อนกลับไป สิบสี่ ปีที่แล้ว ระหว่างทางก็ทำงานไปด้วย เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไปด้วย ก็ไปลวกก๋วยเตี๋ยวขายนี่แหละครับ
เชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นเคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับใช่ครับ
ยังไงครับ
ตอนนั้นคือผมเกิดอุบัติเหตุนะครับพอเกิดอุบัติเหตุก็ระหว่างที่รองานไม่มีอะไรทำนะครับก็เลยไปซื้อแฟรนไชส์มาขายอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์เปิดก๋วยเตี๋ยวคิดว่าตอนนั้นก็ชามหนึ่งยี่สิบห้าสามสิบพิเศษสามสิบ
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
จากก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบห้าบาทมาเป็น honmono Sushi คนนี้มีกี่สาขาแล้วเชฟ
อ่า honmono มีสิบสาขาครับ
ผมว่าเชฟน่าจะมีสาขาเยอะที่สุดในเมืองไทยแล้วแล้วก็น่าจะขายดีที่สุดด้วยมันมีที่ไปที่มายังไงถึงมาเป็น honmono ในวันนี้
ครับก่อนหน้านี้นะครับระหว่างที่ผมทำงานไปด้วยนะครับก็ก็มีความคิดอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองที่แรกก็เปิด shop ขายวัตถุดิบก่อนพอเปิด shop ขายวัตถุดิบแล้วมันมีรายได้เยอะกว่าเงินเดือนก็เลยคิดว่าจะออกจากงานแล้วก็ไปทำธุรกิจที่เป็นแบบขายวัตถุดิบญี่ปุ่นอย่างเดียวครับแต่พอดีมีลูกค้าบอกว่าแล้วถ้าเชฟบุญธรรมไม่ทำอาหารแล้วผมจะไปกินกับใครวันนั้นก็เลยคิดว่าถ้างั้นต้องเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นดีกว่าอย่างเงี้ยครับก็เลยรวบรวมพละกำลังมีอาจารย์บรรทูล
อ๋อ อาจารย์บรรทูลมายังไงอะเผื่อใครไม่รู้อะ
อาจารย์บรรทูลนะครับก็คือเป็นอาจารย์เป็นหัวหน้าผมที่ทำงานด้วยกันที่โซโก้เรสตอรองแล้วก็มาเปิดร้าน honmono ผมก็ชวนอาจารย์ก็ได้มาร่วมมือกัน
แล้วไปเป็นเชฟกระทะเหล็กได้ยังไง
ย้อนกลับไป แปดเก้า ปีที่แล้วนะครับก็ที่ทองหล่อยี่สิบสามนี่แหละครับก็มีทางเฮลิโคเนียนะครับมาสรรหาเชฟอาหารญี่ปุ่นนะครับเพื่อจะไปอยู่ในรายการเชฟกระทะเหล็กอย่างเงี้ยนะครับ
ตอนนั้นเรามีร้านนี้ละ
มีแหละครับ
แล้วก็เลยเขาเฮลิคอเนียมาติดต่อทางพี่หนุ่มส่งทีมงทีมงานมาเพื่อไปคัดเลือกถูกไหม
เพื่อไปคัดเลือกใช่ครับ
แล้วเราก็ได้
คัดเลือกมาแล้วก็เหลือผมสองคนผมกับอาจารย์บรรทูล <laughs> ครับ
แล้วยังไงต่อ
ก็พอดีทางอาจารย์บอกว่าถ้างั้นก็บุญธรรมไปอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อก็คือเหลือสองคนสุดท้าย
ใช่ครับ
honmono ทั้งคู่
honmono ทั้งคู่ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการมีชื่อเสียงในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆวันเนี้ยมันมีข้อกังขาแล้วสถิติชนะของเชฟเนี่ยถือว่าสูงมากเรียกว่าชนะเยอะกว่าแพ้คนดูเลยอยากรู้ว่าเชฟบุญธรรมทำอาหารอร่อยจริงหรือเปล่าแล้วเชฟบุญธรรมทำอาหารที่ร้านแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารที่เป็นสูตรของเชฟบุญธรรมแล้วเดี๋ยวเราจะชิมที่ไม่ได้เป็นฐานะกรรมการเราจะชิมในฐานะชาวบ้านหนึ่งเราจะมารีวิว
ใช่ครับ
honmono Sushi ที่เป็นเจ้าของเชฟกระทะเหล็กเชิญตามเชฟบุญธรรมเข้าไปในครัว
นะครับ
และนี่เราก็อยู่กับอาหารฝีมือเชฟกระทะเหล็กแห่งประเทศไทย เชฟบุญธรรมภาคโพซึ่งที่อยู่ตรงหน้านี้มันคือบุฟเฟ่ราคา หกพัน บาท ก็เรียกว่าจ่าย หกพัน บาท จะสั่งอะไรก็ได้ที่เป็นเมนูของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย เราไม่สามารถที่จะสั่งทุกอย่างมากองตรงหน้า เพราะว่ามันจะมีเรื่องของแบบ food waste หรือเรื่องของอะไรต่างๆนะ แต่ว่าเราจะใช้เมนูเล่มนี้ในการบอกเล่าแล้วกัน เพราะว่าเมื่อมาที่นี่ Honmono Sushi แล้วสั่งบุฟเฟ่หกพัน บาท สามารถสั่งทุกอย่างในเมนูนี้ได้ เริ่มกันที่หน้าแรก อูนี่อูนี่อ้าวไอซูมาดูของจริง แล้วกล่องนี้คือแบบกล่องละ สี่พัน บาท ที่เราจ่ายเท่าไหร่นะ หกพัน เราสั่งอูนิกล่องละ สี่พัน กี่กล่องก็ได้ ที่เล็กก็เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย แล้ว สั่งอิคุระ สามร้อยห้าสิบ สั่งทูน่าทาท่า สามร้อยห้าสิบ หน้าต่อไป นี่ของกินเล่น เดี๋ยวไม่คุ้ม สั่งได้หมดเลยนี่หน้านี้สลัด หน้านี้ซาชิมิ ฮามาจิ แซลมอน อากามิ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สั่งกี่จานก็ได้ อ่ะ มีอะไรอีก อ่ะ มาได ห้าร้อยห้าสิบ ปลาส้มนี่ แซลมอน สั่งกี่จานก็ได้ อ่ะ นี่มีอะไรฝั่งนี้ซาชิมิ ชูโทโร่ โอโทโร่ ฮอนมากุโร่ ทาราบะคานิ นี่ ปูทาราบะ สองพันห้าร้อย สองจานก็ ห้าพัน แล้ว สั่งกี่จานก็ได้นี่โอโทโร่ซาชิมิ ชิ้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้เฉพาะที่อยู่ตรงนี้คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ชอบ อี พี นี้ไม่ต้องบอกราคา เพราะว่ากินเท่าไหร่ก็ได้ นี่ซาชิมิทุกอย่าง โบตันเอบิ สี่ร้อยห้าสิบ สั่งกี่ตัวก็ได้ มัตสึสกะ หนึ่งพันเก้าร้อย นี่อยู่ตรงหน้านี่นี่นี่มัตสึสกะ ทาทากิ นี่ นี่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ สั่งกี่จานก็ได้ โกเบก็มี โกเบทาทากิก็มี อ้าวแล้วนี่อะไร มัตสึซาชิมิ ซาชิมิรวม แปด ชนิด สองพันห้าร้อย นี่นิกิริซูชิ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สี่คำนี้เท่าไหร่ นี่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้ว นี่ปลาไหล สามร้อย โฟกรา ปลาไหลโฟกรา กี่คำก็ได้ โอ้โห มันแบบบ้าไปแล้วอ่ะ อูนิซาชิมิ อูนิซูชิ แต่เมื่อกี้เขาเล่าให้ฟัง มีบางคนสั่งโอโทโร่คนเดียว สามสิบ คำ เราก็ไม่ได้คนกินมันแบบกินอูนิได้แบบหลายคำ เขาบอกมีคนกินอูนิมากสุดคนเดียวนะ แปดกล่องกล่องละ สี่พัน สามสี่หมื่นแล้วแค่อูนิอ่ะ นี่ก็สั่งได้ทุกอย่าง หรือจะสั่งโรแบบแถวนี้ก็เรียกโรตัดกำลัง แต่ใครอยากได้ความวาไรตี้หรือแบบอันเนี้ยซูชิแซนด์วิชอะไรก็สั่งได้หมดเลย หรือจะสั่งแบบเนี้ยเนกิโทโร่สั่งข้าวหน้าปลาดิบนี่นี่พันสาม พันสองอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง จะเห็นว่ามีสติ๊กเกอร์แดงๆอยู่เห็นไหม สี่พัน ไม่รวม เขามีบุฟเฟ่สองราคา ราคา สี่พัน บาท กับราคา หกพัน บาท ถ้า หกพัน บาทสั่งได้ทั้งเมนู อ่านี่นี่ไอ้นี่ มัตสึสกะสเต็ก นี่ ตรงนี้ไอ้ของจริงอยู่นี่ สามพันหกร้อย บาท เมนูนี้ไม่จบไม่สิ้น นี่แล้วนี่มีหม้อไฟนาเบะนี่ชาบูเนี่ย สองพันแปดร้อย สั่งยังไงก็ได้ นี่มาถึงแบบอันเนี้ยยากิโซบะยากิอูด้งอูด้งโซเม่งขนมขนมที่สำคัญพูดไม่ได้ใช้ภาพเล่าเรื่องแล้วกัน soft drink แบบนี้แบบนี้เอาบังไว้ เผื่อเขาโดนโดนจับ soft drink แบบนี้ก็สั่งได้ไม่อั้น และทั้งหมดนี้ก็คือบุฟเฟ่ของ honmono Sushi ฝีมือเชฟกระทะเหล็กเชฟบุญธรรมไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะเริ่มกันที่ พาม เริ่มกันที่เลยอูนิเคยเป็นไหมเวลาไปกินแบบอาหารญี่ปุ่นแล้วแบบอูนิมันแบบหวานอยู่ในปากแล้วมันคำละแปดร้อยอ่ะแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็จะสั่งแปดร้อยจะยกกล่องเขาก็ขายเป็นหมื่นนะตามร้านอาหารเขาไม่ได้ขายราคาแบบต้นทุน เอาเอาจริงคุ้มแล้วกลับบ้านได้ อือหือคุ้มแล้วกลับบ้านได้การกินอูนิโดยที่ไม่ต้องนับว่าคำละแปดร้อยบาทมันช่างเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของการกินอาหารญี่ปุ่นอย่างแท้จริงแต่ขอบอกไว้ว่ากินกี่กล่องก็ได้ว่าแล้วก็ไป ต่อจากอูนิกินอะไรดีนะ ปูไหมปูขาปูไหม ดูนะ อ้าวเฮีย นี่กินแบบไม่จิ้มให้ดูเลยว่าปูสดมากแบบหวานฉ่ำเนื้อแบบ สุดยอด เนี่ยแล้วในเนี้ยไม่มี lobster ซาชิมิมีโอโทโร่มีนี่โฮตาเตะโฮตาเตะดูนะ โอ้ดูดิ หืมโหแม่งสดหวานฉ่ำคำต่อไปนี่เราจะต้องนี่นิดนึงกินซูชินะกินกับมือนะนี่กินกับมืออย่างนี้ เยี่ยมสี่ร้อยห้าสิบกินกี่คำก็ได้ ในเมื่อกินข้าวไปแล้วโฟกาเลยต่อโฟกาเลย อืม หมอให้ไหมนะ อืมโฟกาที่นี่อร่อยมากซอสหวานแบบกำลังดีตัดความมันได้แบบ very good เนี่ยหมดเนี่ยนี่เป็นหมื่นนะเนี่ยเอามาเราข้ามเราซูชิแล้วนะซูชิแล้วมาเรามาที่สเต็กกันเราเริ่มจากเนื้อเย็นก่อนพี่ไอพี่ไอเนื้อเย็นก่อนเดี๋ยวอันเนี้ยนี่พี่ไอดูนะ อืมลายเนื้อแบบ อืม ละลายละลายวัตถุดิบที่ใช้ก็คือพรีเมียมเกรด เอ ดีทุกอย่างสดเนื้อวากิวอย่างดีนิ่มเรียกว่าคุ้มสุดๆแล้วนี่นี่สเต็ก ถ้าไม่ต้องเคี้ยวอ่ะอืมเนื้อที่นี่นะมาแต่เหงือกได้เลย
มาแต่เหงือกได้เลย
ไม่ต้องมีฟันไม่ต้องเคี้ยวนุ่มโหละลายในปากแล้วนี่อะไรนี่ทาราบะปูนี่โอ้โหนี่มาแบบกล้ามเงี้ยดูดิ อืม ไอ้ กล้ามเงี้ยเนี่ยโอ้มันกี่กินเท่าไหร่ก็ได้เอาดูเนื้อดิ โอ้ นี่มี lobster ทั้งตัวเนี่ย lobster ตัวละกี่บาท lobster เนี่ยเอาดูดิ โหดูแต่ที่เชฟบุญธรรมบอกเป็นไฮไลท์ก็คืออันนี้ ปลากิงกิ ปลานี้แม่งแพงปกติมันจะเสิร์ฟตามร้านญี่ปุ่นแบบไม้พายแบบเอาปลาแบบสดๆยื่นให้เขาเข้าไปเข้าเตาย่างตัวหนึ่งสามพันหก โหมันโคตรโคตรอร่อยเลยนะแต่อันนี้เป็นอันเดียวนะเชฟบุญธรรมขอไว้สั่งได้หนึ่งตัวตัวนี้แพงมาก โชว์ skill ทำกับข้าว น่ากินสุดๆที่เห็นตรงหน้าทั้งหมดคือส่วนหนึ่งเท่านั้นของโอโคโนมิโอโคโนมิก็คือบุฟเฟ่ของ honmono Sushi หกพัน บาทกินเท่าไหร่ก็ได้ที่สำคัญอาหารทั้งหมดเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นโดยเชฟบุญธรรมและเชฟบรรทูลซึ่งก็คือมีดีกรีถึงเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยตั้งแต่ตัดสินมาเนี่ยเชฟบุญธรรมเป็นหนึ่งในคนที่ทำอาหารญี่ปุ่นเก่งมากๆแล้ววันนี้ก็ตามคำเรียกร้อง อี พี นี้กับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยอีกหนึ่งท่านเชฟบุญธรรมภาคโคและ honmono Sushi ใครชอบอะไรไม่ชอบไหนก็ขอคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือติชมในเชิงสร้างสรรค์ว่าอยากให้พัฒนาไปทางไหนเอาแวะเข้ามาด่าเฉยๆตามแบบนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยไม่เอาอุ้ยเสียเวลานี่คือบิลที่เรากินวันนี้ของที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดตรงหน้าอันนี้นะรวมมูลค่าจริงนะ สามหมื่นสองพันสามสิบ บาทแต่เราจ่ายแค่เพียง หกพัน บวก service บวก แวต ก็ตกประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทซึ่งเขาบอกมีคนมากินกันแบบสองคนนะสองคนจะตกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน มีคนกินสองคนแบบ แปดหมื่น คุ้มสุดๆว่าแล้วก็ไปวันนี้อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์แทนทีวีวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ มีมีสนใจโฆษณาติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก ห้า สี่ สอง สี่ สอง